เคยสงสัยไหมว่าจักรวาลที่เราเห็นนั้นเป็นเพียงส่วนน้อยนิดของทั้งหมด มองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เราจะเห็นดวงดาวระยิบระยับมากมายนับไม่ถ้วน แต่รู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น กลับมีอิทธิพลต่อโครงสร้าง และการเคลื่อนที่ของทุกสิ่งในจักรวาลอย่างมหาศาล สิ่งนั้นคือ สสารมืด Dark Matter ปริศนาลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเร่งไขให้กระจ่าง และเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบัน เรื่องราวของสสารมืดเริ่มต้นขึ้นจากการสังเกตที่ไม่สอดคล้องกับทฤษฎีที่เรามีอยู่ เมื่อนักดาราศาสตร์เริ่มศึกษาการหมุนของดาราจักร กาแล็กซี พวกเขาพบสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ตามกฎของนิวตัน Newton's Law of Universal Gravitation ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงของเรา ตามกฎของนิวตัน วัตถุที่อยู่ห่างจากศูนย์กลางของดาราจักร ควรจะเคลื่อนที่ช้าลง เพราะแรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดพวกมันเข้าสู่ศูนย์กลางจะลดลงตามระยะทางที่เพิ่มขึ้น ลองจินตนาการถึงระบบสุริยะของเรา ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ เช่นดาวพุธ จะโคจรรอบดวงอาทิตย์เร็วกว่าดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไป เช่น ดาวเนปจูน นี่เป็นเพราะดาวพุธได้รับแรงโน้มถ่วงจากดวงอาทิตย์มากกว่าดาวเนปจูน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่นักดาราศาสตร์ค้นพบในการหมุนของดาราจักร กลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาพบว่า ดาวฤกษ์และแก๊สที่อยู่บริเวณขอบนอกของดาราจักร เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สูงกว่าที่ควรจะเป็นตามทฤษฎี พวกมันเคลื่อนที่เร็วเกินไป จนน่าจะหลุดออกจากดาราจักรไปเลยด้วยซ้ำ แต่พวกมันก็ยังคงอยู่ในดาราจักรอย่างมั่นคง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังดึงดูดพวกมันไว้ ปรากฏการณ์นี้เป็นเหมือนการขัดแย้งกับความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วง นักดาราศาสตร์จึงเริ่มตั้งสมมุติฐานว่า อาจมีสสารบางชนิดที่เรามองไม่เห็นด้วยกล้องโทรทัศน์ทั่วไปกำลังสร้างแรงโน้มถ่วงเพิ่มเติม ซึ่งช่วยยึดเหนี่ยวดาวฤกษ์และแก๊สเหล่านี้ไว้ สสารลึกลับนี้ถูกเรียกว่าสสารมืด เนื่องจากมันไม่เปล่งแสง ไม่ดูดกลืนแสง และไม่สะท้อนแสง ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นมันได้โดยตรง การค้นพบสสารมืดไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแล้วจบลง แต่เป็นการค้นพบที่เกิดขึ้นจากการสังเกตการณ์ที่หลากหลาย และซ้ำๆกัน ซึ่งสนับสนุนสมมุติฐานการมีอยู่ของสสารมืดให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การศึกษาเลนส์ความโน้มถ่วง gravitational lensing เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนการมีอยู่ของสสารมืด เลนส์ความโน้มถ่วงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อแสงจากวัตถุที่อยู่ไกลโพ้น เดินผ่านบริเวณที่มีมวลสารหนาแน่นสูง เช่น กระจุกดาราจักร Galaxy Cluster มวลสารเหล่านี้จะทำให้ปริภูมิเวลา Space Time โค้งงอ ทำให้แสงที่เดินทางผ่านบริเวณนั้นเบี่ยงเบนไป คล้ายกับแสงที่เดินผ่านเลนส์แก้ว เมื่อนักดาราศาสตร์ศึกษาเลนส์ความโน้มถ่วงที่เกิดจากกระจุกดาราจักร พวกเขาพบว่าการบิดเบือนของแสงมีมากกว่าที่ควรจะเป็น หากพิจารณาจากปริมาณสสารที่มองเห็นได้ในกระจุกดาราจักร นั่นหมายความว่าต้องมีมวลสารเพิ่มเติมที่มองไม่เห็นกำลังสร้างแรงโน้มถ่วงที่ทำให้แสงเบี่ยงเบนไป และมวลสารที่มองไม่เห็นนี้ก็คือสสารมืด อีกหนึ่งหลักฐานที่สนับสนุนการมีอยู่ของสสารมืด มาจากการศึกษาพื้นหลังไมโครเวฟคอสมิก Cosmic Microwave Background ซี เอ็ม บี ซึ่งเป็นแสงที่หลงเหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่ Big Bang ที่เป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาล พื้นหลังไมโครเวฟคอสมิกมีอุณหภูมิที่สม่ำเสมอมาก แต่ก็มีร่องรอยของความผันผวนเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากการกระจายตัวของสสารในช่วงแรกเริ่มของจักรวาล จากการวิเคราะห์ความผันผวนเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณปริมาณสสารทั้งหมดในจักรวาลได้ และพบว่าปริมาณสสารที่มองเห็น เช่น ดาวฤกษ์ แก๊ส และดาราจักร มีเพียงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของปริมาณสสารทั้งหมด ส่วนอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นสสารมืด และส่วนที่เหลืออีก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นพลังงานมืด Dark Energy ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปริศนาลึกลับของจักรวาล จากหลักฐานที่กล่าวมาทั้งหมด เราจึงสามารถสรุปได้ว่าสสารมืดมีอยู่จริง และมีบทบาทสำคัญในการสร้างโครงสร้างของจักรวาล แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ สสารมืดคืออะไรกันแน่ นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอแนวคิดมากมายเกี่ยวกับองค์ประกอบของสสารมืด หนึ่งในแนวคิดที่เป็นที่นิยมมากที่สุด คือ อนุภาคที่มีปฏิสัมพันธ์อย่างอ่อน Weakly Interacting Massive Particles WIMPs WIMPs เป็นอนุภาคสมมุติที่มีมวลมากกว่าโปรตอน แต่มีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติเพียงเล็กน้อย ทำให้มันยากต่อการตรวจจับ อีกหนึ่งแนวคิดคือ อนุภาค Axions Axions ซึ่งเป็นอนุภาคสมมุติที่มีมวลเบามาก และมีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติน้อยกว่า WIMP เสียอีก นอกจากนี้ยังมีแนวคิดอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น
อนุภาคนิวตริโนสเตอไร Sterile Neutrinos และวัตถุขนาดใหญ่ที่มีความหนาแน่น Massive Compact Halo Objects MACHOs ซึ่งเป็นวัตถุขนาดใหญ่ เช่น หลุมดำ หรือดาวนิวตรอน ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วดาราจักร การค้นหาองค์ประกอบของสสารมืดเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง เนื่องจากสสารมืดไม่เปล่งแสง ไม่ดูดกลืนแสง และไม่สะท้อนแสง นักวิทยาศาสตร์จึงต้องพัฒนาเทคนิคการตรวจจับที่ซับซ้อนและหลากหลาย เพื่อพยายามตรวจจับปฏิสัมพันธ์ที่อ่อนแอของสสารมืดกับสสารปกติ หนึ่งในวิธีการตรวจจับสสารมืดโดยตรง คือการสร้างเครื่องตรวจจับสสารมืดใต้ดิน Underground Dark Matter Detector เครื่องตรวจจับเหล่านี้ถูกติดตั้งไว้ในเหมืองใต้ดินลึก เพื่อหลีกเลี่ยงรังสีคอสมิก Cosmic Rays ที่มาจากอวกาศ ซึ่งอาจรบกวนการตรวจจับอนุภาคสสารมืด เครื่องตรวจจับสสารมืดใต้ดินส่วนใหญ่ ใช้หลักการของการตรวจจับพลังงานที่ถูกปล่อยออกมา เมื่ออนุภาคสสารมืดชนกับอะตอมในเครื่องตรวจจับ อีกวิธีหนึ่งในการค้นหาสสารมืด คือการใช้เครื่องเร่งอนุภาค Particle Accelerator เช่น เครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่ Large Hadron Collider แอล เอช ซี ที่เซิร์นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เครื่องเร่งอนุภาคสามารถเร่งอนุภาคให้มีความเร็วใกล้เคียงความเร็วแสง และชนพวกมันเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างอนุภาคใหม่ๆ รวมถึงอนุภาคสสารมืด หากอนุภาคสสารมืดถูกสร้างขึ้นในเครื่องเร่งอนุภาค นักวิทยาศาสตร์จะสามารถศึกษาคุณสมบัติของมันได้ นอกจากนี้นักดาราศาสตร์ยังใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Space Telescope เช่น กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Hubble เอช ดับเบิลยู เอส ที และกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ James Webb Space Telescope ในการสังเกตการดาราจักรและกระจุกดาราจักร เพื่อค้นหาร่องรอยของสสารมืด เช่น การบิดเบือนของแสงเนื่องจากเลนส์ความโน้มถ่วง การค้นหาสสารมืดไม่ใช่เรื่องง่าย และยังไม่มีใครสามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าสสารมืดคืออะไรกันแน่ แต่ความพยายามในการไขปริศนานี้ได้นำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีและองค์ความรู้ใหม่ๆ มากมาย ที่มีประโยชน์ต่อวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในด้านอื่น ๆ ตัวอย่างเช่น เทคนิคการตรวจจับอนุภาคที่พัฒนาขึ้นเพื่อการค้นหาสสารมืด สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการตรวจจับรังสีและการถ่ายภาพทางการแพทย์ได้ นอกจากนี้การศึกษาโครงสร้างของดาราจักรและกระจุกดาราจักรยังช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของจักรวาลได้ดียิ่งขึ้น แม้ว่าเราจะยังไม่รู้ว่าสสารมืดคืออะไร แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง และมีบทบาทสำคัญในการสร้างจักรวาลที่เราเห็น การไขปริศนาสสารมืดจะเป็นก้าวสำคัญในการทำความเข้าใจธรรมชาติของจักรวาล และอาจนำไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคต ลองจินตนาการถึงโลกในอนาคตที่เราสามารถควบคุมและใช้ประโยชน์จากสสารมืดได้ อาจเป็นไปได้ว่าเราจะสามารถสร้างแหล่งพลังงานใหม่ที่สะอาดและมีประสิทธิภาพ หรือพัฒนายานอวกาศที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสง การไขปริศนาสสารมืดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของวิทยาศาสตร์พื้นฐาน แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ไร้ขีดจำกัด นอกจากนี้การศึกษาเรื่องสสารมืดยังช่วยให้เราเข้าใจถึงข้อจำกัดของทฤษฎีที่เรามีอยู่ และกระตุ้นให้เราคิดค้นทฤษฎีใหม่ๆ ที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ในจักรวาลได้อย่างครบถ้วนมากยิ่งขึ้น บางทีการไขปริศนาสสารมืด อาจนำไปสู่การปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง และธรรมชาติของปริภูมิเวลา ในชีวิตประจำวันของเรา เราอาจได้ไม่สัมผัสกับสสารมืดโดยตรง แต่ผลกระทบของมันมีอยู่รอบตัวเรา สสารมืดเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานที่มองไม่เห็น ซึ่งช่วยยึดเหนี่ยวดาราจักรและกระจุกดาราจักรไว้ด้วยกันทำให้ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์สามารถก่อตัวขึ้นได้ และเป็นไปได้ว่าชีวิตของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีสสารมืด การศึกษาเรื่องสสารมืดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่สนใจใคร่รู้เกี่ยวกับจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ การทำความเข้าใจสสารมืดจะช่วยให้เรามองโลกและจักรวาลในมุมใหม่ และตระหนักถึงความยิ่งใหญ่และความซับซ้อนของธรรมชาติ ในอนาคตอันใกล้ เราอาจได้เห็นการค้นพบที่สำคัญเกี่ยวกับการไขปริศนาสสารมืด เทคโนโลยีการตรวจจับที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการร่วมมือกันของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก จะช่วยให้เราเข้าใกล้ความจริงมากยิ่งขึ้น และบางทีในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจสามารถตอบคำถามที่ว่าสสารมืดคืออะไรกันแน่ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าผลลัพธ์ของการค้นคว้าจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ การไขปริศนาสสารมืด จะเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความท้าทาย ซึ่งจะช่วยขยายขอบเขตความรู้ของเรา และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ หันมาสนใจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น และในที่สุดแล้ว การไขปริศนาสสารมืด อาจไม่ใช่แค่เรื่องขององค์ประกอบที่หายไปของจักรวาล
แต่เป็นการค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ซึ่งจะเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับจักรวาลและตัวเราเองไปตลอดกาล การศึกษาเรื่องสสารมืดเป็นเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ ที่เรายังขาดชิ้นส่วนสำคัญอยู่ แต่เราก็กำลังพยายามหาชิ้นส่วนเหล่านั้นอย่างไม่ย่อท้อ และเมื่อเราสามารถต่อจิ๊กซอว์จนเสร็จสมบูรณ์ เราก็จะได้เห็นภาพที่สวยงาม และสมบูรณ์แบบของจักรวาล ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติ และที่มาของทุกสิ่งอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน อย่าลืมว่ามีสสารมืดอยู่รอบตัวเรา แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นมัน แต่มันก็มีอิทธิพลต่อทุกสิ่งในจักรวาล และเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังเร่งไขให้กระจ่าง และบางทีคุณอาจเป็นคนหนึ่งที่ช่วยไขปริศนานี้ได้ในอนาคต เพราะวิทยาศาสตร์ไม่ได้หยุดนิ่ง และจักรวาลยังคงรอคอยให้เราค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่มากขึ้น และสสารมืดก็เป็นเพียงหนึ่งในความท้าทายที่รอคอยนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาช่วยกันไขปริศนาต่อไป